วิธีขายของให้ได้ยามเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ คุณต้องมีการวิจัยการตลาดค่ะ ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณต้องการอะไรนะคะ ต้องการสินค้าประเภทไหน แล้วคุณก็นำเสนอสินค้าประเภทนั้นค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ กลยุทธ์เรื่องราคานะคะ ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำลูกค้ามักจะอ่อนไหวเรื่องราคา คุณอาจจะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีส่วนลดสำหรับลูกค้านะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ ก็ช่วยให้คุณขายของดีขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ พลังของการตลาดนะคะ ในยุคนี้คุณจะต้องสร้างตัวตนเอาตัวเองออกหน้ากล้องนะคะ ก็เป็นการดึงดูดลูกค้าได้ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ลูกค้าเก่าเป็นสินทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ บริการหลังการขายที่ดีทำให้ลูกค้าแนะนำบอกต่อค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ คุณจะต้องกระจายความเสี่ยง อย่าขายสินค้าเพียงประเภทเดียวนะคะ คุณอาจจะมีหลายตลาด แล้วก็ขายหลายอย่างนะคะ ก็จะช่วยให้คุณขายของดีขึ้นค่ะ